ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางมณฑาราชดีผิวนะคะ อ่า ที่นี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์จักสานใบลานบ้านทับลาน ที่นี่คือเป็นแหล่งผลิตใบลานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งบ้านหมู่บ้านของเรานี้ได้มีต้นลาน เราจึงนำใบลานนี้มาผลิตเป็นงานจักสาน เช่น มีหมวก มีกระเป๋า มีกล่องหลายรูปแบบเนี่ยค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ และเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาตั้งแต่แม่สู่ลูกแล้วก็สู่หลานเท่าทุกวันนี้ค่ะ ทำให้ในคนในชุมชนของเรามีรายได้ จากการทำไร่ทำนา จากการไปทำโรงงาน แล้วยังมาทำอาชีพเสริมตรงนี้ได้ค่ะ สมาชิกในหมู่บ้านหมู่หนึ่งนี่มีหกสิบคนค่ะ แล้วก็มีหมู่สิบ มีหมู่หก แล้วก็มีหมู่สามค่ะ เราจะดูแลทั้งสี่หมู่บ้านค่ะ กลุ่มของเราค่ะ เอ่อ ยอดสั่งแต่ละเดือนก็ทำให้รายได้ของสมาชิกแต่ละคนนะคะ อ่า ห้าพันถึงหกพันบาท แล้วแต่บางช่วงถ้าออเดอร์เยอะนี่ก็ถึง แปดพันถึงหมื่นค่ะ อ๋อ ถ้าการที่จะนำใบลานมาทำผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ เราจะมีสมาชิกในกลุ่มเรา ซึ่งเราจะจัดสมาชิกอยู่ในสองคน เพื่อเป็นการไปจับไปเก็บยอดลานแล้วก็ทำมากี่นำมากี่เป็นเส้น คือสมาชิกของเราจะรู้ค่ะ ขั้นตอนว่ายอดนี้ควรใช้งานได้หรือยัง หรือว่ายอดนี้มันเล็กเกินไปเราก็จะไม่นำมา เราก็จะไม่ตัดมา เราจะตัดยอดที่ใช้งานได้เท่านั้นค่ะ ค่ะ ขั้นตอนครั้งแรกนะคะ เราจะนำยอดลานมา ตัดยอดลานมาแล้วก็ฉีกให้เป็นใบ แล้วก็ไปตากให้แห้งนะคะ ตากแห้งแล้วเราก็นำมาทำเป็นเส้น เส้นเล็กๆอย่างที่เห็นนะคะ แล้วเราก็มานำมาขึ้นรูป เป็นหมวก เป็นกระเป๋า เป็นกล่อง แล้วก็นำมาส่งที่กลุ่ม กลุ่มก็จะมาเก็บรายละเอียด แต่งริมให้เรียบร้อย แล้วก็รีดด้วยความร้อนสูงค่ะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะส่งไปบุผ้าอีกทีนึง แล้วก็กลับมาใส่หูอีกพร้อมที่จะส่งลูกค้าได้ค่ะเลียดเลียดลานนี้ค่ะจะเป็น เป็นไม้อันเล็กๆแล้วก็มีช่องใบมีด เขาเรียกว่าเลียดเลียดใบลานค่ะอันนี้จะเป็นภูมิปัญญาของเราที่ชาวบ้านทำขึ้นมาเอง
ประโยชน์ของมันคือ
ประโยชน์ขึ้นมาของมันคือเราจะใช้ใบลาน เป็นใบแล้วก็วางลงไปแล้วก็ประกบลงไปแล้วก็ดึงออกมาให้เป็นเส้นหยักอย่างที่เห็นนะคะอ๋อใบมีดใบมีดของเราที่ไว้ทำเส้นลานนะคะอ่ามันจะมีหลายขนาดค่ะคือเส้นลานนี้เราจะมีหลายขนาดนะคะเราจะมีเป็นช่องแล้วก็ใส่ใบมีดลงไป เราถ้าเราจะใช้เส้นเล็กๆเส้นละเอียดนี้เราก็จะเปลี่ยนใบมีดเพื่อให้มันละเอียดลงมาอีกค่ะแล้วเราก็ถ้าใช้เส้นใหญ่ขึ้นมาเราก็จะขยับช่องใบมีดให้มันใหญ่ขึ้นมาตามขนาดที่เราต้องการค่ะ
แล้วก็
อันนี้คนทำเส้นนี้เขาจะรู้ว่าเราจะสั่งงานเขาเส้นไหนด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะถ้าเป็นหมวกนี้ก็ถ้าเป็นงานเส้นละเอียดนี้ใบหนึ่งก็จะ สองถึงสาม วันถึงจะได้ใบหนึ่งแต่ถ้าเป็นเส้นงานธรรมดาวันหนึ่งก็ได้สองใบค่ะก็แล้วแต่งานแต่ถ้าเป็นพวกกระเป๋านะคะใบเล็กนี้วันหนึ่งก็ได้ สี่ถึงห้า ใบ แล้วแต่ถ้าเป็นใบใหญ่ขึ้นมาก็สามใบ วันหนึ่งก็ได้สามใบค่ะแล้วแต่ช่วงเวลาเราจากเลิกจากงานบ้านแล้วทำงานบ้านเรียบร้อยแล้วส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมานั่งทำกระเป๋าอันนี้ได้ วันหนึ่งก็ได้สามใบค่ะ แล้วแต่ขนาดงานเหมือนกันค่ะถ้าใบเล็กๆก็จะได้เยอะ มันอยู่ที่เราไปส่งลูกหลานที่ไปโรงเรียนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำต่อไปนะคะถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสมาชิกก็จะส่งมาที่กลุ่ม กลุ่มก็จะแต่งริมให้สวยงาม เก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปรีดค่ะ รีดเสร็จปุ๊บเราก็จะอัดก้นด้วยแผ่นยางพาราอีกทีเมื่อ จะทำให้กระเป๋านี้แข็ง ใส่รับน้ำหนักได้ดีก้นก็จะไม่หย่อนค่ะถ้าใส่รับน้ำหนักได้ดีค่ะ ไม่หักไม่กรอบเลยนะคะใบลานค่ะเหนียวทนค่ะ อายุการใช้งานได้ถึงสามปี การวิธีการเก็บรักษานะคะอยู่ในที่แห้งก็จะปลอดภัยจากการเชื้อราไม่ขึ้นราได้ง่ายค่ะ ถ้าเราทำส่งออกนี้เราจะไม่มีปัญหาการ ขึ้นราได้ง่ายค่ะ ลายมาตรฐานของผลิตภัณฑ์จากใบลานนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายขัดธรรมดาค่ะต่อมาก็ถ้าถ้ามีคนสนใจเราก็จะทำเป็นลายดอกพิกุล ที่ชาวบ้านจะถนัด ก็ต่อมาก็เราก็มาพัฒนาเป็นลายงานงานผูกกระเป๋าผูกนิลวันค่ะจะทำให้มีเพิ่มมูลค่าได้จาก เส้นงานธรรมดาหรือลายขัดธรรมดาค่ะ รายละเอียดพวกนี้จะจะออกมาได้สวยกว่าเพราะเส้นใยพืชนี้จะทำได้ดี ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ การต่อยอดของผลิตภัณฑ์ใบลานเนี่ยคือเป็นการทำเดโคพาด จะทำให้เราเพิ่มมูลค่าได้เยอะ ช่วงนี้มีช่วง สองสาม ปีนี้จะทำให้เรามีออเดอร์ได้เยอะมากค่ะ เราจะส่งทั่วเหนืออีสานใต้ส่งหมดค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะมากค่ะ แนวโน้มของกลุ่มเรานะคะ เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาจากรูปแบบเดิมกลายเป็นเป็นของใช้มั่งแล้วแต่เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้เราก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆ แม้แต่รูปทรงของกระเป๋า เพื่อทำให้เรา ทันกับตลาดค่ะ เพราะในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะเราก็มีการปลูกทดแทนค่ะ มีการคืนลานสู่ป่าที่ซึ่งที่เราทางกลุ่มเราได้ทำมากับทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลบุพามของเราได้มีการปลูกลานคืนลานสู่ป่ามาแปดปีแล้วค่ะ ทำให้เราและทุกคนนั้นสมาชิกและลูกหลานของเราได้กันมีการดูแลรักษาต้นลานและยอดลานค่ะ ถ้าเป็นการภาคภูมิใจนะคะ เราได้นำชุมชนในตำบลบุพามของเรานี้มีรายได้จากรายได้อาชีพหลักมาเป็นอาชีพเสริมนี้ทำให้เราภาคภูมิใจและเป็นการสืบทอดจากแม่สู่ลูกจนสู่หลานในโรงเรียนของเราเราก็เป็น มีเข้าไปเสริมเพิ่มเติมค่ะทำให้เราในชุมชนของเรานี่มีรายได้